พาเฮ็ดหยังพี่น้อง ยายท่งสิพาแกงบักอึ ใส่ปลาดุกพี่น้อง ตอนนี้เอาปลาดุกลงแล้วจ้า เบสซี่น้อยหั่นบักอึ หั่นบักฟักทองพี่น้อง เบสซี่น้อยสิหั่นฟักทองให้แม่แกง
โอ้ ทำไมยังหั่นยากทำไมมันยังไม่ออกพี่น้องครับมันหั่นไม่ออก
พี่นะ
มันแน่น
ทำให้มันได้สิลูก นานหกแล้ว
ดู
ตัวนั้นบางเกินไปจะเละนะ
เนี่ย เห็นไหมเนี่ยทุกคนพี่น้องครับ
<laughs>
เนี่ยบิซี่เนี่ยบิซี่ขวามันเบนอะ พี่น้องครับตัวนี้ตัวมันใหญ่
ทำลูกทำผ่าครึ่งนั่นแหละผ่าครึ่งนะครับ ครับพอแล้วพอแล้วทำสองท่อนพอมันจะเละนั่น มันบางเกินไปเห็นไหม บ่ได้กินแซ่บดอกพี่น้องเอ้ยลูกเฮ็ดตอนหน่อยโพด อ่ะ หั่น หั่นลูกหั่น หั่นแล้วก็ผ่าครึ่ง
มันเป็นสี่เหลี่ยมยังไง
ครับ
หัวมันตก
ผ่าครึ่งสองอันลูก
สี่เหลี่ยม
ผ่าครึ่งสองอันอย่างนั้นแหละนั่นระวังมือ วางไว้ไล่ยาวที่ละลูก
ข้าว
วางไว้ไม่เอานอนลง พ่อ อย่างนั้นแหละ เก่งมาก หั่นลูกหั่น
หั่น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 
โอ้ย ได้กินแซ่บบ่เนาะผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งก่อนวางลงวางลงนอนๆนั่นแหละผ่าครึ่งนั่นละครึ่ง ครับ เบสซี่น้อยขมักเขม้นพี่น้อง ระวังมือเด้อลูกกดลงเอามือกดมีดสิ จังสั่นตัว เก่งมาก
กดอย่างนี้มัน
เก่งมากเก่งมาก
ต้องตัดตรงไหน
ขมักเขม้นโอ้ยไม่ต้องเอียงมีดอย่างนั้นก็ได้หรอกลูกโอ้ยมืดพี่น้อง บางทีล่ะ มันสะท้อนแสงเนาะพี่น้องเนาะ มันแดดออกนานเฮ็ดดีๆเบสซี่ของกินได้ลูก
ของกินทำไมมันไหลไม่ได้วะ
ครับ
หนูยังหนูเป็นนักกีฬาทำไมหนูยอมไม่ได้ต่อ
โอเค พอแล้วพอแล้วมันน้อยแล้วพอเอามาไว้เลยไม่ต้องหั่นตัวนั้นไม่ต้องหั่น เบสซี่แม่บอกฟังไหมว่าไม่ต้องหั่นตัวนั้นมันเล็กเกินไปแล้ว พอไม่ต้องหั่น เอาชิ้นใหม่
ฉันมาอยู่นี่เองมาติด
เอารีบหั่นเร็ว
อูตาตีอูซีซีซันตาตู
<laughs> ใช้แรงขนาดนั้นเหรอลูก
ใช้แรงนั่นแหละมีดมันไม่เข้า
<laughs> ผลงานเบสซี่จ้ะนี่ <laughs> ผลงานเบสซี่หั่นเอาหั่นลูกระวังมือเด้อ อย่าให้เอียงมันจะเล็กหั่น เออ ถ้าเล็ก
เอ๊ะ
ถ้าแกงมันเล็กได้เละได้ลูกถ้าชิ้นเล็กเกินไป เป็นจะได้น้อยพออีแม่เอ้ยฟักทองข่อย <laughs> ไก่เสร็จยังลูก
แม่
ครับ
ฟักทองตอนนั้นมันขี้เนี่ย
ไม่โดนไม่บ่ถูกคางเลยลูกแบบนั้น หันไปทั้งเปลือกสิล่ะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ หั่นไล่นี่หั่นไล่นี่หั่นไล่นี่ ครับ นั่นเอาชิ้นนั้นออกก่อน ครับผมเก่งมากเอาพ่อ เป็นอันว่าเสร็จพี่น้อง ไม่หั่นแล้วครับ พอแล้วครับ
แล้วจะหาอะไรอีก
สรุป ได้เท่านี้ละค่ะฝีมือเบสซี่